สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่าน มาดู มังคุด มาส่องดูกันว่า เราจะมีมังคุด ให้ได้เก็บมั่งหรือยัง เพราะว่าที่สวนอื่น เริ่มจะออกกันแล้วนะคะ ว้าวนี่เลยค่ะ เราเจอแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเขาจะเรียกว่ามังคุดลูกฝาดนะคะ ก็จะมี แต้มสีแดงๆขึ้น นี่ค่ะ เขาเรียกว่าเลือดฝาด นี่ เราก็จะเด็ดแล้วนะคะ จะได้ไปขายแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ดูให้ เพื่อนๆดูกันชัดๆนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือมังคุดที่ แก่แล้วนะคะ เก็บได้ค่ะ แบบนี้สวยสีสวยลูกสวยผิวมันเลยนะคะเนี่ย เราได้มาแล้ว2ลูกนะคะ ดู แต่ว่าเก็บมังคุดทีถ้าแบบช่วงแรกๆเนี่ยราคาจะดีใช่ไหมคะเราจะลุ้นกันมากเลยว่า เขาจะสุกเยอะไหมเพราะว่าช่วงแรกๆจะได้ราคาดีมากเลยค่ะ พอของเริ่มทยอยออกเยอะๆราคาก็จะเริ่มลงเรื่อยๆนี่ก็เห็นเพื่อนที่สวนอื่นเขาก็พูดเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้ราคาก็ เริ่มลดลง แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรง กิ่งอื่นอีกนะคะ ว่าจะมีอีกหรือเปล่า ถ้าลูกขนาดนี้กิโลหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสัก 6-7 ลูกอะค่ะ 6-7 ลูกก็จะได้กิโลหนึ่ง เรามาดูกันอีกนะคะ ว่าจะมี อีกไหม ส่วนบนยอดข้างบนนู่นค่ะ เราก็จะปีนขึ้นไปนะคะ บางทีถ้าเขาจะมีไม้ตะกร้อสอยอยู่นะคะแต่ทีนี้ บางทีเราก็จะดู ได้ไม่ชัดเท่าไหร่ก็จำเป็นจะต้องขึ้นไปอะค่ะ ดู อันนี้จะมีเลือดฝาดไหมนะ อ๋ออันนี้ยังค่ะ ต้อง เพ่งดีๆเลยค่ะต้องใช้สายตาอย่างมากค่ะเวลาเก็บมังคุด มีสุกมั่งยัง อันนี้ล่ะคะอันนี้ก็ยังค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นอื่นด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะก็จะดูไปเรื่อยๆทีละต้น มังคุดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเวลาเก็บเนี่ยจะใช้เวลาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูนะอ้าว นี่อีกค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเขาเรียกว่า เลือดฝาดนะคะ นี่ค่ะเขาจะเป็นสีชมพูแดงอมแดงม่วงๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ถ้าเก็บเนี่ยประมาณนี้จะได้ราคาดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าแบบว่าเราปล่อยให้ลูกดำอะไรแบบนี้ราคาก็ ไม่ดีค่ะนี่อีกลูกนึงเลยค่ะเพื่อนๆคะ นี่เลยค่ะ เย้ เดี๋ยวเราดูนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็ยังถือว่าได้ราคาดีอยู่นะคะ แต่ถ้าแบบสุกดำเลยเนี่ยคือจะไม่ได้เดี๋ยวเราจะเด็ดแล้วนะคะ เย้นี่เลยค่ะ แต่อีกลูกหนึ่งเราก็ต้องดูดีๆค่ะว่าเขาอะเป็นผิวลายหรือว่าเป็นกากเป็นอะไร หรือว่าเป็น ลูกสุกเนี่ยค่ะ เลือดฝาดหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะคะอันนี้เนี่ยค่ะ ก็ใช้ได้ค่ะ วันนี้เราจะ ไปดูต้นอื่นๆอีกนะคะ อันนี้ใช่ไหมคะลองดูนะคะ อ๋อแต่ลูกนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นแบบว่ากากค่ะ เป็นลายผิวลายของเขา เราก็ได้หลายลูกแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ